สวัสดีค่ะเด็กๆ และเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิทานกับพี่พิม วันนี้พี่พิมมีนิทานที่สอนให้เรารู้ว่า การยอมรับความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นสำคัญกว่าความแข็งแกร่งที่หยิ่งยโสค่ะ เรื่องนั้นก็คือ ต้นโอ๊กกับต้นอ้อค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ริมแม่น้ำสายหนึ่ง มีต้นโอ๊กขนาดใหญ่ที่ยืนหยัดอย่างสง่างามมานับร้อยปี มันแข็งแกร่งและสูงตระหง่าน แต่ในใจมันกลับเต็มไปด้วยความโอหัง ตรงกันข้ามกับต้นอ้อเล็กๆที่อยู่ข้างๆ ที่อ่อนน้อมและบอบบาง ต้นโอ๊กพูดกับต้นอ้อด้วยเสียงที่ดังและก้องกังวานว่า เจ้าช่างบอบบางอะไรอย่างนี้ แค่ลมพัดเบาๆ เจ้าก็เอนไปตามลมแล้ว ดูข้าสิ ข้าแข็งแกร่งกว่าเจ้ามากนัก ต้นอ้อตอบกลับอย่างนุ่มนวลว่า ท่านแข็งแกร่งจริงๆค่ะ แต่ความแข็งแกร่งของท่านก็ทำให้ท่านไม่สามารถโค้งงอได้ ท่านยืนหยัดต่อสู้กับลม และนั่นก็อาจเป็นอันตรายต่อท่านได้นะคะ ต้นโอ๊กหัวเราะอย่างเย้ยหยัน ฮ่าฮ่าฮ่าข้าอยู่ในป่านี้มานับร้อยปีแล้ว พายุลูกไหนก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เจ้าก็แค่หาข้อแก้ตัวให้กับความอ่อนแอของเจ้าเท่านั้นแหละ ทันใดนั้น ลมพายุที่รุนแรงก็เริ่มพัดมาอย่างบ้าคลั่ง ท้องฟ้ามืดครึ้ม และเสียงฟ้าร้องก็ดังสนั่นไปทั่วทั้งป่า ต้นอ้อที่บอบบางโค้งตัวลงอย่างนุ่มนวลไปตามแรงลม มันปล่อยให้พายุพัดผ่านไปอย่างอิสระ ไม่ได้ต่อต้านเลยแม้แต่น้อย แต่ต้นโอ๊กที่โอหังกลับยืนหยัดอย่างแข็งขัน มันไม่ยอมโค้งงอให้ลมพายุ มันต่อสู้กับแรงลมอย่างเต็มที่ ราวกับว่ากำลังท้าทายธรรมชาติ ลมพายุเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้เล็กๆรอบข้างเริ่มหักโค่น ลมพายุยิ่งแรงขึ้นไปอีก ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุด ต้นโอ๊กก็เริ่มต้านทานไม่ไหว กิ่งก้านของมันเริ่มแตกและหักออกไปทีละกิ่ง เสียงดังเปรี้ยเปรี้ยของไม้ดังขึ้นอย่างน่ากลัว ในชั่วพริบตาเดียว ลมพายุก็โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงที่สุด ต้นโอ๊กที่เคยแข็งแกร่งก็ต้านทานไม่ได้อีกต่อไป มันส่งเสียงดังครืน แล้วก็ล้มลงสู่พื้นดินในที่สุด เมื่อพายุสงบลง ต้นอ้อก็ค่อยๆยืดตัวขึ้นมา มันไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่น้อย มันรอดชีวิตเพราะความอ่อนน้อมถ่อมตนของมันเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความสามารถในการปรับตัวนั้น ดีกว่าความแข็งแกร่งที่หยิ่งยโส เพราะการโค้งงอตามสถานการณ์อย่างมีสติ จะช่วยให้เราอยู่รอดได้นานกว่าการยืนหยัดอย่างแข็งกร้าว เมื่อเผชิญหน้ากับปัญหาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้เราไม่มองข้ามความอ่อนน้อมนะคะ ถ้าหากชอบเรื่องราวที่สอนใจแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้ และกดติดตามพี่พิมเอาไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนิทานสนุกๆเรื่องต่อไป วันนี้พี่พิมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ